เลิกงาน บ่ายสามครึ่งไป กลับบ้าน Vi åker, vi åker. Var är din väska? Hej, inte vänta mig. เลิกงานพากันเอากระเป๋าเอาเสื้อผ้า ย่างไปขึ้นรถเมล์กันนะจ๊ะเลิกงานบ่ายสามครึ่งตรงเป๊ะแต่บางวันอาจจะเลิกค่ำกว่านี้นะคะ ย่างแตกเศร้าๆมาต้องกลนกันอยู่พี่น้อง แต่ว่าขันทุกอย่างมันเข้าที่แล้วกะ สิบ่หลายได้บัดนี้สิแบ่งกลุ่มกันเด้ ตอนนี้มันมาใหม่กับเก่าร่วมกันเขายังบ่ได้แบ่งเนาะ อาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สองต่อไปก็แบ่งกลุ่ม เดินออกมาจากที่ทำงานแล้ว ย่างย่ำเลยเขาก็หอบย่ำนั่น ค่อยปวดน่องปางตายพี่น้องเอ้ย อาทิตย์แรกมันยังบ่ชินดอกมันต้องใส่เวลาแน่ สากว่า บ่ค่อยย่างมาย่างเนาะ นี่มันบ่แต่ย่านดอก เพราะมันเป็นบ้านคนอยู่ จากแล้วจากนี้เขาก็ย่างตรงไปเลย คุณมองแสงไฟรถแวบๆพุ่นลำไปรถมี โลกว่าอยู่นะจ้ากินหนึ่งกิโลกว่ากับสองโลอยู่นะ รถเมล์แล้วก็ต้อง ฝ่าวแลน เพราะรถมันบ่มีในนี้มันต้องออกไปทางข้างนอก กลับบ้านนะ เห็นว่าไม่หน่อยซื้อไฟฉายไว้ นี่มาหอดบ้านมันมืดละ มันมีไฟอยู่ แต่บางทีมีไว้ติดตัวมันก็ไม่เสียหลายนะบางทีน่ะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายได้คนเฮาเนาะ อาจสิสายเด้อค่ะ เพราะว่า หัน หัน หันหันท่านบ่ถ้ามันสาสิบ่ท่านก็นี่แหละมือบ้านหมู่กะ บ่ท่านรถเบอร์นี้ มันซ่ามองขามรถไฟโอ้ขามมองจากสถานีรถมา มองนี้แหละพี่น้องเนี่ยมันซ่านะ มันซ่ามองเขากดไฟแล้วมันขามบ่ได้ นี่รถบ้านไม่น้อยมากแล้ว โอ้ยพ่อแม่บางคันมันแล่นเข้ามานี่ก็ไปวนแล้วแล่นรถมาเลยบางคันมันไปจอดถ่ายทางในรถ รถเข้ามาตรงเห็นงานจอดปุ๊บ แล้วเทือเขาขึ้นมาฮอดซี่แยกไฟแดงบ่ทันเนี่ยมันไปก่อนต้องรออีกคิวต่อไป ค่ะสี่โมงกว่า มันมีไฟเปิดซื่อๆได้ดิ สี่โมงกว่าโทรไปบอกพ่อไง ไว้ลงมาข้างล่าง ให้เราลองเปิดกุญแจแล้วบ่ยอมลอง ไม่หน่อยสิแบกของที่ไม่หน่อยซื้อ สั่งอาหารกับพวกน้ำพวกหยังแต่ว่ามื้อนี้แม่น้อยก็แกะกล่องไปกินเลยแหละนมสตรอเบอรี่บ่ได้มักกินดอกแต่ว่าต้องเอาไปค่ะ มันเมื่อย ยามเขากินกาแฟแม่น้อยก็บ่ค่อยอยากกินกาแฟนะแม่น้อยก็หยิบนมขึ้นมาจิบเนาะ มื้อนี้ เนี่ยค่ะ มันมืดเห็นไหม สิ่งที่เรามีไฟฉายไว้มันก็จะดีอย่างนี้ไงเห็นไหมนี่ ไฟฉายของเฮานะ ตอนนี้ยังบ่ค่อยได้ใส่หรอกค่ะอนาคต นี่ค่ะ นี่มันแจ้งดี เพราะว่าลางเทื่อมันก็อาจสิเลิก เลยเวลาค่ะมื้อใดมัน งานมันติดพันบ่ล่ะมันอาจสิบ่ได้เลิกตรงเวลาเป๊ะๆเด้จ้ะ เห็นบ่ แล่นนำก้นรถเมล์ แล้วสิมื่นตายย้อนใบไม้มันเปียก มันลื่น คันบ่แล่นบัดนี้ก็ต้องถ่ายอีกบัดนี้ก็หนาวแต่ละยืนอยู่โดนบ่มีหม่องให้นั่งเด้หม่องขึ้นรถเมล์นะ หม่องท่ารถเมล์ขากลับบ่มีหม่องให้นั่ง ถ้าหน้าหิมะมึงก็ต้องหนาวเย็นเยือกๆจังซั่นล่ะค่ะคันบ่ทันรถเมล์มันก็เรื่องของมึงค่ะมึงก็ต้องยืนอยู่หั่นนะคะ นี่ก็อีกอย่างนึงที่เฮาสิต้อง สู้ชีวิตนะจ๊ะ เฮ้ย ข้างหลังก็แบกข้างหน้าก็สิได้แบกของขึ้นเทิงบ้านได้บัดนี้ สั่งน้ำสั่งขนม มาตุนไว้ บ่เพิ่นโยนลง บ่เพิ่นโยนกุญแจลงเพิ่นว่าบ่บ่ บ่โยนบ่โยนว่าซั่น พุ่นกำลังลงบันไดมาพุ่นกำลังลงบันไดมาเห็นบ่คนย่างอยู่พุ่น เห็นบ่ล่ะเก็บออกก่อนพี่น้อง เมื่อย ใจสิขาด นมมันนี่แซ่บอยู่ค่ะบ่หวานไม่ได้ว่ามักหวาน นมมัน นมสตรอเบอรี่ค่ะ นมรสสตรอเบอรี่ปกติเป็นคนบ่กินนมนะ แต่ว่า อยู่หม้องเฮ็ดงานโอ้ยเขาเจ้ากินกาแฟแทนน้ำพี่น้องเลย เผลอแป๊บเดียวเปิดอีกละเผลอแป๊บเดียวเปิดอีกละ ส่วนข่อยอีกละเพราะว่าโอ้บ่ไหว บ่กินหลายแบบนี้บ่ได้หรอกข่อยหันใจบ่ทันนั่นซั่น ก็เลยนั่งคุยกับเขากินแต่น้ำไหลกูก็ยึงน้ำซ่าก็มีอยู่แต่เฮาก็บ่ได้มักอยากจังซี่นะเฮาบ่อยากเนาะ ก็เลยอัน เออบ่ยากดอกเดี๋ยวอัน ฉันจะ เอานมมากินก็เลยเอานมไปเวลาเขาคุยเขาก็เปิดขวดนมเก็บใส่ปากเปิดขวดนมเก็บใส่ แม่น้อยสั่งอีหยังแน่แม่น้อยต้องเบิ่งก่อนพี่น้อง เอาแม่น้อยสั่งเดี๋ยวแม่น้อยไปเอาโทรศัพท์ก่อนโอ้แม่น้อยเมื่อย เมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยจนลมตีขึ้น ลมตีขึ้นท้องพี่น้องเอ้ย ลมทางเนาะเกิดโอ้ย ลงก่อน นมสตรอเบอรี่สามขวด นมสตรอเบอรี่สสามขวด แต่ว่าแม่น้อยก็เอาไปแล้วแม่น้อยกินไปแล้วสองขวดเนาะ ขออภัย นี่ โอ้แม่น้อยกินไปแล้วขวดนึงอยู่ในกระเป๋า อันนี้สองขวด กุนเชียงปลา ล้างมือง่ายๆค่ะ หั่นวับวับโยนใส่หน้ากองเข่าไปโลดกุนเชียงปลาแล้วก็ โดโซอันนึง โดโซไปกินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบางทีกินกับกินชาน้ำเขาหรือว่าเขาพักเบรกกินกาแฟพอได้ยัดใส่ปากมันเมีย โดโซอันนึงแล้วก็แครกเกอร์สาลายแครกเกอร์สาลายนี่น่ากินพี่น้อง แครกเกอร์สาลาย กล่องละสิบห้าโครนนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นห่อๆหน่อยๆเออนี่เห็นบ่กล่องละสิบห้าโคน กล่องหนึ่งมีห้า ห้าหรือหกห่อคนก่อน ห้าห่อ กล่องหนึ่งมีห้าห่อ ซิมมันก่อน นี่ Vill du smaka?
Ja, det är gött.
Lite kaka, någonting. Ibland de fika kaffe, kan ha någonting doppa i munnen. De dricka kaffe lite som vatten. Hela tiden. อุ้ยมันน่ากินพี่น้อง กล่องหนึ่งมีหาห่อห่อหนึ่งมีหาแผ่น อืม ก็ ก็ผมมักดอกของกรอบๆนี่ไง อืม นี่กุนเชียงปลา อันนี้ กุนเชียงปลาเส้นม่อน ปลากับปลาเส้นม่อนนะคะ Den för det imorgon med kaffe. Öppna bara äta. เอาไว้เพิ่นกินกาแฟเป็นขนมปังเขาแถมค่ะ มะขามเปียกไปหน่อยซื้อมาไว้เฮ็ดกับข้าวค่ะ น่าจะซื้อสองแพ็คนะถ้าจำว่าผิดหรือแพ็คเดียววะ เดี๋ยวกันเด้อ สองแพ็คค่ะซื้อมะขามเปียกแบบแบบเป็นเนื้อมันค่ะ Vill du med?
Nej, det är bra nu.
Jag bara smaka. Pappa snälla, gärna med vatten. คือเขากล้วยสำเร็จ มิแต่เทออกกระต้มน้ำกะทิกิน สองกระป๋อง มันหาซื้อยากค่ะ พัก อ้าย
Nej.
Ja, det mat.
Jo.
Jag kan lämna ut det. Han vann sen jag inte äta nu. อาหารมีแล้วเพิ่นเอาออกมาไว้ให้ก็ได้ยังบ่กินตอนนี้ น้ำบักพร้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน้ำบักพร้าวสิบกล่อง Vad är det?
Jag köper. Det är du som har köpt det.
อ๋ อ Han har i min kylen. Svartkål. อ๋อ vitkål vitkål อันกะหล่ำซื้อมื้อเช้าอยู่ห้าง
Ja, någon typ av kol det här rummet.
อ๋อ บ่เป็นหยังแล้วก็อันคุกกี้รสบักพร้าวค่ะ
Jag måste ju göra lite plats här.
สองอัน คุกกี้รสบักพร้าวยังบ่เปิดเพราะว่าคุกกี้ใกล้สิหมดแล้วให้มันหมดตัวนี้ก่อนค่อยเปิดรสบักพร้าวใส่
Vem ska ha den där någon mer?
Vatten vatten นมละตะซอยสามกล่องซื้อมาไว้มื้อหิวมื้อบ่หิวก็โยนใส่กระเป๋าไว้แต่ตอนนี้ในกระเป๋ามีนมแล้ว อันนี้นะโจ๊กหมูมื้อนั้นเขาขายซองเท่าไหร่วะลืมกะปิซื้อมาไว้อันนึงเยลลี่แทงเยลลี่แทงบ่ต้องบ่ต้องแช่แข็งนะคะ อันนี้เยลลี่เวลาหิวระหว่างวันก็เปิดซองก็บีบใส่ปากวืดๆสิเอาพกใส่กระเป๋าไปเฮ็ดงานค่ะ อันนี้เป็นโจ๊กข้าวหอมมะลิไทยโจ๊กหมูไม่ได้กินหมูเนาะ <coughs> มะขามน่ะถุงละสามสิบเก้าของไทยแท้มัน <coughs> มันนั้นมันได้ซื้อของแขกมามันบ่แซ่บค่ะ มันคนละรสชาติ แบบบักขามแบบเปียกเปียกแบบเนื้อนี่แหละ แต่ว่ามันบ่แซ่บคือไทย โจ๊กหมูห่อละสิบค่ะ ก็เลยซื้อมายี่สิบห่อเมื่อกี่คานก็ต้องแรงโยนใส่เทแต่น้ำร้อนใส่กินยงเฮ็ดงานเดี๋ยวเสียไปมองเฮ็ดงานนี่ห่อหนึ่งสั่งมายี่สิบห่อแม่นบ่วะสั่งมาสิบฉันดอกเออ
Jag har du tagit filmen nu?
เออสั่งมาสิบห่ออืมอันปลายิ้มนี่ก็มือได้หุงข้าวแล้วก็เอากระป๋องไปดูสกเทใส่ข้าวไปเลย ไปห่อแล้วกินได้เลยนะคะ ง่ายๆ Vill du ha i din kylen? Ta, ta bara två stycken. Sen andra har i min kylen. Den där coconut bio, äh, coconut vatten. Du kan öppna dricka. Men äh, flaska kan inte sälja. Det bruk kan kasta. บอกเพิ่นว่าน้ำบักพร้าวเพิ่นสามารถเปิดก็ได้อันเป็นของไทยมันสิแซ่บกว่าแม่น้อยเคยสั่งในร้านขายยาเคยซื้อในห้างมาแล้วบ่แซ่บในห้างฝรั่งมันมันเข้มข้นสู้ไทยบ่ได้เด้อฮะมียน Jul, julkupmjölk. Jag har köpa tre idag, jag äter en. Jag tar en i väska. Har, har lite klart, det har halva. Som jag öppnar idag. เดี๋ยวสิเก็บของก่อนบัดนี้ได้แล้วของกิน อันนี้เดี๋ยวจังสิเปิดให้พ่อใหญ่ลังมือก็สิแกะตัวนี้ใส่กระเป๋าไปเฮ็ดงานนะคะ แกะแล้วก็เอาใส่กล่องไป แต่ว่าที่แน่ๆนะกล่องเขาข่อยมันบ่พัดสาแล้วข่อยสิย้ายข่อยสิเปลี่ยนกล่องเขาใหม่มัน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 บ่โอเค กินแต่น้ำแล้วก็หิว แล้วถ้าฮออินเมนที่เรียนแล้วโอเค
Ha plats.
อ๋อ
Mhm.
มันถามว่ามีหมองไฟอยู่บ่มีอยู่ เอากล้องเขาออกก่อน Har du någonting äta idag?
Ja. Jag pannkaka.
Ja, vad bra. Kan äta sen om du vill vänta.
Ja, jag väntar.
Här, som jag äter idag. อืมเหลืออยู่ซ้ำเนี่ย จะใส่กระเป๋าไว้มื้ออื่นเอาไปต่อ Idag ta uh, snabbt några. Hon som får arbetsförmedling efter köpa klänning är klart åka till Forsbacka. Hon har inga mat. Jag ger henne en en påse. อืมคนที่ดูแลแม่น้อยอยู่กรมแรงงานพากันไปพาแม่น้อยพาพวกแม่น้อยคนใหม่นะหาคนไปซื้อสภาเฮ็ดงานเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยยุ่งยากวุ่นวายสารวนอลเวงเอากระป๋องออกมาล้างก่อนมื้อนี้ข้อยก็กินมาม่าข้อยก็เลยถามเขาว่า เจ้ากินมาม่าบ่เพราะทุกคนมีอาหารเราบ่มีอะนะแม่น้อยเลยว่าเจ้ากินมาม่าบ่แต่เจ้ากินคือสิแบ่งให้ข้อยมีอยู่ในกระเป๋าสามห่อข้อยเจ้าห่อหนึ่งมันสิบ่รบกวนเธอบ่บ่เป็นหยังดอกกินโลดว่าซั่นสิมาล้างกล่องเขามันก็ดีอยู่แต่ว่าแม่น้อยสิว่าเอาฝากล่องมันไปบัดนี้เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวก็สิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกล่องเขาก่อนแต่นี่ในนี่มันก็สิมีมาม่าแล้วอยู่ห่อหนึงบ่ล่ะซื้อมาแล้วเขาก็สิเอาไปเอาไปสี่ห่อมื้อใดขี้คร้านก็ต้มน้ำเทน้ำใส่ก็กินได้มื้อใดบ่ขี้คร้านก็กินอาหารกล่องห่อไปอยู่เทิงๆมี อันนี้น้ำเปล่าค่ะ จิบระหว่างวันนะคะ นมยังไม่ไปเพราะนมอยู่ในนี้มีแล้ว แต่ขนมน่ะจะเอา ขนมนี่จะเอาไปแบบนี้ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ของไปมันสิแตก โอเคแบบนี้เรียบร้อยแล้ว มันขออนุญาต เก็บสมบัติก่อนเป็นตายาสกออุดมาอัด คุณสิซอยเก็บลังไม่หน่อยบ่ให้เพิ่นซอยเก็บแบบนั้นเงิน มื้อนี้ซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้ว อุ้ยเป็นแต่แซ่บแต่พี่น้อง มันเป็นชาเขียวไข่มุก อุ้ยมันมีหลายอย่างนะ มันมีสามรสนะในห่อ เอาเอามันก็เลิศนะห่อหนึ่งเท่าไหร่วะ ห่อหนึ่งสี่สิบเก้า ห่อหนึ่งมี สิบ เฮ้ยเลิศ เธอคือเลิศแท้คุณน้อย คุณมีอาหารในกระเป๋าคุณทุกอย่างนะงาน กูบ่อดตาสิหิวดอก เอาอันนี้ไปกินไก่ย่างเปิดไก่ย่างแล้วบัดนี้ หมูอยู่หมองเฮ็ดงาน สีก็เป็นถุงข่อยเฮียซะกุบอยู่ สิเอาใส่ไว้มื้ออื่นข่อยก็กินต่อซึ่งเก่านั้นเบิด มื้อนี้อาหารเก่ามีแล้วกลับมาก็อุ่นกินแค่นั้น ข้าวก็เหลือหน่อยนึง มีน้ำจิ้มไก่ให้นี่ไง ก็แบบนี้ จบจบ เรียบร้อยแล้วจ้า